สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคย สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาพับเหรียญโปรยทานเป็นลายดอกไม้ลายนี้กันนะคะ ลายนี้ก็จะเป็นลายเบสิกสวยและก็น่ารักมากๆเลย สำหรับมือใหม่ก็สามารถฝึกทำได้นะคะ สำหรับลายนี้ทำง่ายมากๆนะคะ ประหยัดริบบิ้นแล้วก็ประหยัดเวลาในการทำด้วย เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำลายนี้แล้วก็ฝึกทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย เริ่มขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาเตรียมในส่วนของริบบิ้นก่อนเลยนะคะ ริบบิ้นที่ใช้วันนี้ก็จะเลือกใช้เป็นของตาละคังเหมือนเดิม ตัวนี้จะเป็นแบบริบบิ้นกากเพชรนะคะ เราจะเลือกใช้เป็นขนาดริบบิ้นเบอร์สอง จำนวนทั้งหมดนะคะ สี่เส้น แล้วก็จะตัดความยาวอยู่ที่เส้นละ ยี่สิบห้า เซนติเมตร เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตัดปลายริบบิ้นให้เป็นปลายแหลมแบบนี้นะคะ ทั้งสองด้านเลย เวลาที่เราสอดเราจะสอดได้ง่ายนะคะ ต่อมานะคะ เราจะมาเริ่มลงมือพับกันเลย โดยที่เราจะพับริบบิ้นลงมานะคะ ความยาวที่พับตรงนี้จะอยู่ที่ สิบ เซนติเมตร เสร็จแล้วนะคะ เราจะนำริบบิ้นมาขึ้นฐานสี่ โดยที่เราจะแยกเอาเส้นที่หนึ่งออกมาตั้งไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็เอาเส้นด้านสั้นขึ้นมาไว้ด้านบนแบบนี้ทั้งสี่เส้นเลย ต่อมาก็จะเอาเส้นที่สองนะคะ มาคล้องเข้าไปเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามนะคะ ก็คล้องเส้นที่สอง เส้นที่สี่นะคะ เส้นนี้ก็เอามาสอดเข้าไปในรูที่หนึ่งตรงนี้ นี่นะคะ เราจะสอดให้ริบบิ้นขึ้นมาอยู่ด้านบนแบบนี้เลย แล้วก็จับกลางออกล้วงเอาเส้นที่สามเข้ามาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จัดให้ริบบิ้นของเรากระชับเลย จะได้เป็นฐานสี่เรียบร้อยนะคะ ต่อมาเราจะนำเหรียญใส่เข้าไปในขั้นตอนนี้ แล้วก็พับเก็บเหรียญนะคะ ตามแบบที่เราถนัดได้เลย เริ่มจากคู่ด้านล่างนะคะ พับขึ้นไปด้านบน ด้านซ้าย พับมาด้านขวา ด้านบนนะคะ ก็พับลงมาด้านล่าง ด้านขวามือเส้นนี้ก็สอดล็อกเข้าไปในรูตรงนี้นะคะ นี่แล้วก็ดึงให้กระชับพร้อมกับกดให้เป็นรอยพับไว้ทั้งสี่ด้านนะคะ ก็จะได้แบบนี้ ทีนี้เราจะพลิกกลับด้านขึ้นมานะคะ ด้านนี้นะคะ เราจะเอาเส้นสั้นฝั่งขวามือเส้นนี้เลย สอดไปตามแนวเส้นริบบิ้นนะคะ เพื่อล็อกเหรียญอีกครั้งหนึ่ง สอดเสร็จก็กดให้เป็นรอยไว้ เอาเส้นสั้นเหมือนเดิมนะคะ สอดไปตามแนวเส้น เอาเส้นสั้นนะคะ สอดแบบนี้ให้ครบทั้งสี่เส้นเลย เสร็จแล้วก็กดให้เป็นรอยพับไว้นะคะ ก็จะได้แบบนี้ แล้วก็พลิกกลับด้านขึ้นมาด้านนี้เลย เราจะมาเริ่มทำจากเส้นข้างบนนะคะ ก็คือเส้นตรงนี้นะคะ บิดริบบิ้นให้ปลายชี้ไปทางด้านขวามือ เสร็จแล้วนะคะ ก็โค้งปลายลงมาด้านล่าง ม้วนหนึ่งครั้งแบบนี้เลย แล้วก็สอดลงไปในรูตรงนี้ ตรงนี้จะมีรูให้เราสอดอยู่นะคะ เราก็สอดปลายออกมา ก็จะทะลุออกมาด้านล่างนะคะ ก็ดึงให้กระชับจะได้แบบนี้เลย ทีนี้ก็หมุนหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็ทำเส้นด้านบนเหมือนเดิม บิดปลายไปทางด้านขวามือ แล้วก็โค้งปลายลงมาด้านล่าง ม้วนหนึ่งครั้ง แล้วก็สอดลงไป ตรงนี้นะคะ นี่จะมีรูให้เราสอด แล้วก็ดึง ดึงให้กระชับเหมือนเดิมนะคะ กลีบตรงนี้ก็สามารถจัดแต่งทีหลังได้ เราก็จะทำแบบนี้นะคะ เหมือนกันเลยให้ครบทั้งสี่เส้น พอครบสี่เส้นแล้วนะคะ เราก็จะมาจัดแต่งกลีบไหนที่เราดึงไม่เท่ากันนะคะ เหมือนกลีบนี้นะคะ เราก็ดึงปลายแบบนี้เลย กลีบนี้ก็ดึงปลายนะคะ ตรงนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะมาทำชั้นที่สอง ก็จะเริ่มจากเส้นด้านบนเส้นนี้เหมือนเดิมนะคะ บิดริบบิ้นลงไปด้านหลังแบบนี้ ปลายจะชี้ไปทางด้านซ้ายนะคะ โค้งกลับมาทางด้านขวา แล้วก็ด้านหลังจะได้แบบนี้เลย ทีนี้ก็บิดลงมาด้านล่างนะคะ สอดลงไปในกลีบตรงนี้นะคะ จะมีรูให้เราสอดอยู่ นี่นะคะ อาจจะสอดยากนิดนึงนะคะ ต้องใจเย็นๆ ปลายก็จะโผล่ออกมาด้านล่างตรงนี้นะคะ นี่เราก็ดึง นี่นะคะ สามารถใช้เป็นแหนบหรือว่าที่คีบช่วยดึงก็ได้นะคะ ในขั้นตอนนี้ กลีบที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้เลย แล้วก็หมุนหนึ่งครั้งนะคะ ทำเส้นที่สอง บิดริบบิ้นไปด้านหลัง แล้วก็โค้งปลายกลับมาทางด้านขวาแบบนี้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็น ด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็โค้งลงด้านล่าง แล้วก็สอดลงไปในกลีบตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วปลายก็จะโผล่ออกมาด้านล่าง แล้วก็ดึง นี่นะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันให้ครบทั้งสี่เส้นเลย ถ้าเราสอดไม่ทะลุออกมานะคะ ปลายจะเข้าไปหลบอยู่ในกลีบตรงนี้ แล้วก็ ทำการสอดใหม่นะคะ นี่ปลายจะโผล่ออกมาแล้วเราก็ดึง เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ กลีบที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้เลย สวยมากๆนะคะ นี่กลีบไหนที่เราดึงไม่เท่ากันเราก็จัดแต่งในขั้นตอนนี้นะคะ พอจัดแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะ นำกรรไกรนะคะ มาตัดแต่งในส่วนของปลายริบบิ้นที่เหลือนะคะ โดยที่แก้วจะตัดให้ชิดขอบไปเลยนะคะ ตัดออกแบบนี้ ตัดให้หมดทั้งสี่ด้านเลยนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ดอกที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้เลย ขนาดดอกน่ารักกระทัดรัดนะคะ สวยแล้วก็ทำไม่ยากด้วย มือใหม่นะคะ อยากให้ลองทำตามกันดู ถ้าชอบลายนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย